ย้ายตรงไหนก็ครับติแกตกนะ
พันที่สามฮักล่ะ
อ้าวแผ่นปืน
ไปเลยไป
ได้ครับของนี่อย่าห้าสามทิศมาเข้าอ่ะ
ครับครับ
นี่บอกเป็นเลขลูกนะแจ้งพิษล่ะ เออพยาบุญพยาผลเฮ้ยโอ้โหเฮ็ดเฮ็ดเนี่ยมันต้องเสริมข้าวเนาะ
อืมอ๋อนี่นี่แกเดินลงมานี่
เดินมาอย่าไปบกกลับ
ลองเนี่ยถ่ายเหรอครับ
ข้างนี้ก็เอ๊ะ
ไปทุกคนบ้านนี้
คนคนผอมถึงนั่น
เออละคนอ้วนอย่างนี้ทั้งนั้นเท่า
ว่านี่
เออพี่ก
แล้วแกจะลงไหมอย่างครับ แกถึงได้
แกจะไปอัน
ธนาคาร
ธนาคารแล้วก็แกจะไปบัตรหมดอายุ
อืม
แต่
แล้วแล้วนี่อยู่มายิงสามคนเลย
เจ้าลูกบ่าวแม่ตายไปแล้ว แล้วก็เหลือหลานหลานลูกเปิ้นยังอยู่นานที่ต่อบ่ได้
ทำงานอยู่กะ
เบอร์โทรเบอร์อย่างวะ
โทรแล้วเปิ้นบ่ห้ามเนาะอะ
ทำงานอยู่ติดงานหมู่
อืม
แล้วนี่ก็เหลือมีหญิงสามคน
เจ้า
ตั้งกับแปลงเลย
เออก็บอกพี่เดชแล้ววะ
เลือดแปลงให้
เปิ่นสอบทายหูกันเนาะแต่ก็ตลกดีนะตำรวจเปิ่นยกเป็นบ่ว่าแท้บ้านอยู่หลังเทศบาลเทศบาลเขาจะได้เหลียวแลสักอย่างอ่ะนอกจากบอกโหมันฮักหรือมันฮักนี่
ฮะครับ
อืมป้าติ๋มอ้วนอันสองล้านเนี่ยทำแป้งกรุงไทยกรุงเทพอะนะ มาพักร้อนสามวันอย่ากลับมันติดนะใครประเด็กขอลามาตึกอันนะเดี๋ยวเขาก็กลับอะ。